ใน ในความหมายของ ของกราฟฟิตี้นะถ้า ถ้าในมุมมองผมอะมัน มันอาจจะเริ่มจาก การต้องการประกาศอะไรสักอย่างประกาศอะไรบางอย่างให้ให้ให้คนทั่วไปได้รู้ให้มัน ให้มันเข้าถึงคนหมู่มาก มากที่สุดเท่าที่ทำได้มันก็เลยเริ่ม เริ่มมีการ ไป ไปพ่นอะไรบนกำแพง เพื่อจะบอกอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย เท่าเท่าที่เข้าใจคือความหมายความหมายของกราฟฟิตี้มันเริ่มมาจากอย่างนั้นแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมา ทำอาจจะอาจจะเริ่มทำตัวหนังสือฟอนต์ให้สวยขึ้น มีมิติมี อะไรก็แล้วแต่มากขึ้น ทีนี้ พอ พอแยกมาเป็น street art มันก็เหมือนกับ เหมือนกับคนที่ อยากวาดรูป แล้วก็ แล้วก็ไปลงวาดใน ในในท้องถนนเหมือนกัน แต่มันจะ มันอาจจะไม่ใช่ในลักษณะของ ของฟอนต์ของตัวหนังสือของการแท็กอะไร เป็นหลักมากกว่า แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าในความ ในในความคิดผมนะครับ street art เนี่ยมัน มันก็ไม่จำกัดแค่ แค่การทำงานศิลปะ หรือหรือการวาดรูปอย่างเดียวอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ ที่เป็นงานศิลปะอย่างเช่นการ การ happening art หรืออะไรสักอย่างการไปเล่นดนตรีการไป การไปอ่านบทกวีกันริมถนนอะไรเงี้ยอะไรที่อะไรที่ริมถนนแล้วเป็นศิลปะผมก็เรียกว่าเป็น street art คือเริ่มจาก อืมคือผมก็เหมือนเด็กเด็กที่ เด็กที่ชอบวาดรูปทั่วไปนี่แหละครับเหมือนกับว่า อยาก อยากจะลองพ่นสีกำแพงกับเขาดูบ้างแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างตอนเด็กๆก็เลย มันอาจจะ อาจจะทำให้เราไม่ไม่ไม่ได้มามามาสนใจตรงนี้เต็มที่ อาจจะเคยแค่ว่าเออไปไปแท็กตามถนนบ้างแล้วก็ตามสะพานลอยอะไรเงี้ยแล้วมันก็มันรู้สึกว่ามันไม่ ไม่ ไม่ไม่ได้สนุกกับตรงนั้นจริงๆเราก็เลยเราก็เลยหยุดไป แล้วก็ พอ พอเรียนจบทำงาน แล้วก็ ก็ก็เลยก็เลยย้อนกลับมาว่าเออจริงๆจริงๆสิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยมันคือวาดรูป เราไม่ได้เราไม่ได้อยากจะเป็นจริงๆแล้วเราไม่อยากจะเป็น graphic design หรือ หรือ ครีเอทีฟหรือ อะไรอะอะไรก็ สายกราฟิกอะไรเงี้ย เพราะว่าเพราะว่าตอนเรียนจบเนี่ยไปทำหนังสือ แต่ว่าเวลา เวลาวาดภาพประกอบจะจะชอบวาดภาพประกอบมากกว่าก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเราไม่มาทำงานที่ที่มันวาดรูปจริงๆไปเลย แล้ว แล้วงานวาดรูปจะเริ่มจะเริ่มจากตรงไหนตอนนั้นก็ก็คือว่าไม่จับต้นชนปลายไม่ได้ พอดีว่า ก็นึกย้อนว่าเออเฮ้ยเราเราอยากเราอยากพ่นสีนี่ เลยเลยเริ่มเลยเริ่มลง ลงมาทำงาน พ่นสีตามกำแพง ก็ ถ้าเอาจริงๆก็คือ มันก็ มันก็เริ่มจากเห็นคนอื่นทำอะครับเห็นเห็นว่า เออเฮ้ยงาน งานตามถนนเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ต้องเป็นฟอนต์แล้วนี่มันมันจะวาดรูปก็ได้นี่ มันก็สวยดีไปอีกแบบก็เลย ก็เลยเริ่มเริ่มทำตั้งแต่นั้นมาครับ เริ่มจากตอน ตอนเรียนหนังสือ เล่ายาวนิดนึงตอนเรียนตอนเรียนหนังสือเนี่ยแหละครับที่เพาะช่างเนี่ยก็ อาจารย์ก็จะให้จัดกลุ่มแบ่งกลุ่มกันทำทำโปรเจกต์ทำอะไรเงี้ย เราก็ พอดีผมผมไปอ่านอ่านหนังสือการ์ตูนเรื่องหนึ่ง มัน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับ นักเรียนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วก็ มีตอนตอนหนึ่งที่ที่ใช้ชื่อว่า Chicken's Farm ก็คือ มันให้ความหมายของตอนตอนนี้ว่า โรงเรียนโรงเรียนทั่วไปเนี่ยมันจะเหมือนกับ มันจะเหมือนกับเล้าไก่ที่ที่ที่ผลิตไก่ให้ออกมาเป็นเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน ไก่ไข่ก็ ก็ออกไข่ทิ้งไข่ไว้ให้คนเก็บแล้วก็ ไก่เนื้อก็ ก็ให้ให้ ให้เนื้ออย่างเดียวแต่ว่าถ้าเป็นฟาร์มที่เป็นของไก่เนี่ย ไก่ก็จะมีอิสระที่ทำทุกอย่าง มีอิสระที่จะคิดอิสระที่จะทำเป็นตัวของตัวเอง ผมก็เลยนำนำชื่อนั้นอ่ะมา มาเสนอกับกลุ่มเพื่อน เราใช้ชื่อนี้ในการในการทำงานเพื่อนก็โอเค ว่าใช้ชื่อว่า Chicken Farm ก็คือฟาร์มของไก่ แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นไก่ ทีนี้เราก็เราก็ออกแบบโลโก้โดยใช้โดยใช้สัญลักษณ์ไก่เนี่ยมามาเป็นมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ พอมาทำงานด้านด้านนี้ก็เลย ก็เลยคิดอยู่ว่าเออจะเอา จะใช้ character อะไรของตัวเองดี ประกอบกับว่าตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านคือพ่อ พ่อเลี้ยงไก่เยอะเลี้ยงไก่เลี้ยง เลี้ยงนกเลี้ยงอะไรเงี้ยเราเด็กๆเราสามารถเรียนเสียงไก่ได้ทำเสียงไก่ขันได้อะไรเงี้ย ก็เลยเออมันน่าจะเข้ากับเราก็เลยเอาเอาไก่เนี่ยมาเป็นมาเป็น character ของตัวเองแล้วก็ใช้ไก่ในการสื่อ สื่อสิ่งที่เราจะคิดออกไปครับ ก็สำหรับงานชุดนี้ Lost in Connection เราเราให้ความหมายของการการหายไปในไปในการติดต่อสื่อสารของของโลกโซเชียล คือว่า ผมมองจากผมมองจากจากสังคมของผมนะจากจากประเทศไทยจากจากจากคนใกล้ตัวจากอะไรเงี้ย โอเคว่า บาง เราเรารู้อยู่แล้วเรื่องเรื่องของ ข้อดีข้อเสียของ ของ social network ของโลกโซเชียลอะไรเงี้ยเราเราเรารู้ทั้งข้อดีข้อเสียของมันข้อดีมันมีก็เยอะข้อเสียมันมีก็เยอะ ผมผมเริ่มสังเกต พฤติกรรมของ ของคนที่เข้าไปอยู่ในโลกโซเชียล รอบๆตัว เล็กๆออกไปกว้าง ถึงทั้งประเทศ บางที มัน มันกลายเป็นว่า เราเราเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของโซเชียล บางคน ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองยอมที่จะ ยอมที่จะ เหมือนกับลบชื่อของตัวเองออกไปเพื่อให้เพื่อให้มีตัวตนในโลกโซเชียลเพื่อให้เพื่อให้ทุกคนยอมรับในโลกโซเชียลว่าว่าฉันเนี่ยเป็นฉัน แต่ว่า ในสังคมจริงๆเขาไม่มีตัวตน เขาเขาไม่ได้การยอมรับนับถือ ก็ กลายเป็นว่า มีอีกโลกหนึ่งของตัวเองขึ้นมา ทีนี้ ถ้า ถ้าถ้า ถ้าถ้าการนำเสนออย่างเงี้ย ผมหยิบเรื่อง เรื่องที่มัน เหมือนกับ เขาเรียกอะไรแบบเสียดสีเหน็บแนมนิดนึงว่าเออ คุณอย่างเช่นอย่างงานบางงานจะบอกว่าเอ้ยคุณ สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณต้องการยอดไลค์มากใช่ไหม เราไลค์เอาไปทำอะไร ไลค์ไลค์ช่วยช่วยอะไรคุณได้ อะไรอย่างนี้ อย่างเรื่องล่าสุด ที่ ที่เพิ่งเจอมาคือ ในในสังคมไทยนะครับมันมัน มันตลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เรา เราเข้าไปอินกับกับเรื่องใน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 โลกโซเชียลมากมากจนเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นอย่างเช่นที่เจอมาก็คือ เวลา เวลา มี มี มีกระทู้อะไรสักอย่างขึ้นมาอย่างเช่น ไอ้ผลงานที่ภูเก็ตอะไรเงี้ย ก็เข้าไปอ่าน คือผมก็ใช้นะโซเชียลผมไม่ได้ไปใช้ใช้ใช้ประโยชน์ของมัน เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ คนคนที่เข้ามามีมีสองฝ่าย แล้ว แล้วต่างฝ่ายก็ต่างฝ่ายก็ ด่ากันใช้ใช้คำพูดหยาบคายใช้ความรู้เท่าที่ตัวเองมีด่ากันด่ากันเป็น เป็น เป็นเป็น เป็น ยาวมากด่ากันคือ ถ้าถ้าเจอหน้ากันเนี่ยสามารถฆ่ากันได้อะไรเงี้ยเออผมก็ผมก็เลยมองว่าเอ้ยทำไมทำไมเราต้องเป็นขนาดนั้นด้วยทั้งทั้งทั้งที่เวลาเราเจอหน้ากันเนี่ยเราพูดกันเนี่ยเราก็ เราก็ดีกันนะเราเราปรับความเข้าใจกันได้ แต่ทำไมแต่ทำไมพอพอเป็นอีกโลกหนึ่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกคนพร้อมที่จะ ทำแบบนั้น ถ้า เรื่องเทคนิคผม ผมคือผมเริ่มมาจาก เริ่มมาจากการที่การที่อยากพ่นมากกว่ามันเลย มันเลยมันเลยนำมาสู่เทคนิคในการทำงานก็คือ เราพยายามจะใช้ เทคนิคในการพ่น เข้าไปผสม ส่วนมากส่วนมากงานที่ทำก็จะคือจะจะมีจะมีการการพ่นด้วยสีสเปรย์เข้าไปผสม บางบางชิ้นงานก็จะใช้จะใช้สีสเปรย์ทั้งหมดเลย แต่ว่า ถ้าถามว่าเริ่มต้นยังไงครับ ผมว่ามันเริ่มจาก มันเริ่มจากไอเดียมากกว่าเริ่มจากความคิดเริ่มจากสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอมากกว่า แล้วก็ค่อยมาดูเรื่อง ค่อยมาดูเรื่องเทคนิค บางทีบางบางบางเทคนิคก็เหมาะสมกับแนวคิดนี้อะไรเงี้ย ถ้าอนาคต ต้องต้องบอกถึง การแสดงครั้งนี้ก่อน <laughs> พอดีทางแกลเลอรี่ก็ติดต่อมาว่าผม ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ มีมีแผนว่าจะแสดงงานอะไรแบบนี้ด้วย มาก่อน แต่ว่าอนาคตอาจจะแสดงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ก็ยังไม่แน่แต่ว่า แผนที่ ที่คิดไว้คือ เริ่มแรกก็คืออยากจะพ่นพ่นให้ ให้ อะไรอะทั่วทุกจังหวัดก่อน ของประเทศไทยนะครับแล้วก็ เราก็เริ่ม ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากจะไปต่างประเทศ เพราะว่าในใน เขาเรียกอะไรความฝันก็คืออยากไป บราซิลอยากประเทศอยากไปพ่นที่ประเทศบราซิล เราเราเห็น ศิลปินที่นู่น เราก็ชื่นชอบเขา อยากอยากอยากจะไปร่วมงานกับเขาอยากจะไป อยากจะไปฝากผลงานไว้ที่นั่นเหมือนกันครับ โอเคก็ก็ถ้าพูดถึงงานชิ้นนี้ Lost in Connection นะครับผม ผม สื่อถึง การที่เรา เอ่อหลงลืม หรือ อะไรหายเข้าไปใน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 โลกโซเชียลเงี้ยเรา เราลืมไปแล้วว่า ว่า เมื่อก่อนเราเคยเป็นยังไงกันเราเคย เราเคยเจอหน้ากันเราพูดกันเรา เราโทรศัพท์หากันเรา อะไรอะเรากอดกันอะไรเงี้ย ก็เลยสิ่ง ที่จะสื่อออกมามัน มันอาจจะย้อน ย้อนย้อนไปถึงว่า อดีตเราเคยทำอะไรบ้าง เรามีอิสระกันขนาดไหน อะไรเงี้ยเราไม่ต้องใช้เวลา วันทั้งวันอยู่กับ อยู่กับอีกโลกหนึ่งหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เทคนิคที่จะสื่อออกมามันก็เลยมันก็เลยกลายเป็น คล้ายๆกับ mix mix mixed media paint collage อะไรเงี้ยว่า ผสมกับทั้ง เอ่ออย่าง นกพิราบก็สื่อถึงอิสระอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ